สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Only You Channel Channel ที่จะทำให้คุณเขียนโปรแกรมเก่งขึ้นมาก ๆ เลยครับ วันนี้เราจะมาพบกับเรื่อง Big O Notation ครับ Big O คืออะไร Big O คือเครื่องมือพื้นฐานในการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของ Algorithm ในรูปแบบพีชคณิต หรือ Algebraic Term ตัวอย่างในรูปด้านล่างคือ Bubble Sort ครับ Bubble Sort ทำหน้าที่เรียงข้อมูลใน Array ครับ จากน้อยไปหามาก จากที่เห็นตรงนี้เราใส่ array เข้าไปเป็น สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง ครับ มันจะต้องเรียงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยรูปแบบของ Algorithm จะเป็นการวนลูปสองรอบ for I in range n ลบหนึ่ง และก็ for j ครับ ซึ่งในแต่ละรอบของ for i ครับ จะเป็นการทำให้ตัวเลขที่มากที่สุดไปอยู่ด้านขวามือครับ ถ้าลองนึกภาพ bubble sort bubble คือการที่ฟองลอยไปด้านบนครับ อันนี้ฟองลอยไปด้านขวาก็คือตัวเลขที่มากที่สุดถูกดันออกไปทางด้านขวา แล้วก็จะมีการสลับตำแหน่งกันไปเรื่อยๆ จนทำให้ในแต่ละรอบเกิดตัวเลขที่มากที่สุดไปด้านขวาไปเรื่อยๆ ตามที่ไฮไลท์ตามสีส้มครับ และข้อมูลในส่วนที่ถูกไฮไลท์แล้วจะไม่ถูกนำมาคิดอีกแล้ว เพราะว่ามันได้เรียงแล้วครับ ในลักษณะที่มีการวนลูปสองรอบอย่างนี้ เรามักจะเขียนว่า O n กำลังสอง หรือเราเรียกว่า big O square สำหรับภาษาไทยเราอาจจะพูดว่ามันคือ big O n กำลังสองครับ มีคำอธิบายอีกแบบหนึ่งครับสำหรับเรื่อง big O notation แล้วก็มันสำคัญยังไง ตัวอย่างนี้อาจจะเห็นได้ชัดขึ้นครับ ตัวอย่างนี้เรียกว่า wheat and chessboard problem ครับ ก็เรื่องราวก็จะมีว่านานมาแล้วครับ มีกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับ ต้องการให้รางวัลกับคนฉลาดคนหนึ่ง แต่คนฉลาดไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าเมล็ดข้าวที่สามารถเติมเต็มตารางหมากรุกได้ ลองดูภาพทางด้านขวานะครับ ว่าเขาบอกว่าในช่องแรกครับจะใส่เม็ดข้าวหนึ่งเม็ดนะครับ ช่องที่สองใส่เมล็ดข้าวสองเมล็ดนะครับ แล้วก็สี่ แปด สิบหกครับ เมื่อกษัตริย์เห็นดังนั้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรครับ ก็ตอบตกลงไปอย่างนั้น แต่เมื่อเราลองมาดูว่าในช่องถัดๆไปจนถึงช่องสุดท้ายครับ ต้องการเมล็ดข้าวถึงสองยกกำลังหกสิบสามนะครับ นึกออกไหมครับว่ามันเยอะขนาดไหนครับ ก็ถ้ายกตัวอย่างว่าข้าวหนึ่งเมล็ดครับ หนัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัมนะครับ กษัตริย์องค์นั้นนะครับจะให้เมล็ดข้าวรวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดแปดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเก้า เมล็ดครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ พันล้านตันเชียวนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราสามารถวิเคราะห์ เรื่องของการเติบโตของจำนวนเมล็ดข้าวนะครับ ได้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตอบตกลงแล้วให้รางวัลกับคนฉลาดคนนั้น เป็นเมล็ดข้าวตามที่เขาเรียกร้องนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนอะไรครับ ก็คืออัตราการเติบโตนะครับ เราจะมองกันเฉพาะส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือ dominant term นะครับสำหรับตัวอย่างนี้การเติบโตเป็นแบบ exponential growth นะครับ หรือยกกำลังนะครับ ก็นี่แหละครับ เวลาเรามอง Big O เราจะมองที่ส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็ดูว่ามันเติบโตในลักษณะไหนครับ อันนี้มีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ Big O อยู่เหมือนกันครับ ก็คือมี Big O มี Little O Omega และ Theta ครับ ตรงนี้เราไม่ได้เจาะลึกไปในแต่ละตัวนะครับ เพียงแต่ว่าจะทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเรายังมีเรื่องนี้ให้ดูอีกนะครับ Big O จะอธิบาย upper bound ของ complexity ครับ หรือเราอาจจะเรียกว่า worst case Omega อธิบาย lower bound ของ complexity หรือ best case Theta อธิบาย exact bound ของ complexity หรือเรียกว่า average case นะครับ ส่วน little o เนี่ยก็คือ upper bound แต่ไม่รวม exact bound เข้าไป ลองดูรูปด้านล่างครับ Big O นะครับ Big O ของฟังก์ชัน fn คืออะไรนะครับ ก็คือ ซี จี เอ็น นะครับ จะเห็นว่าเป็นกราฟระหว่าง time complexity กับจำนวน n นะครับ ตั้งแต่ n ศูนย์เป็นต้นไปครับ มี ซี จี เอ็น นะครับ ก็จะเป็น upper bound ของ fn ก็คือแบบ time complexity ที่มันมากกว่า fn ส่วน omega นะครับ big omega จะเป็น lower bound ของของ fn ครับ เห็นไหมครับว่ามันครอบคลุมส่วน time complexity ที่น้อยกว่า fn เสมอครับ แล้วก็ theta นะครับ เป็น average case ก็ ซี หนึ่ง จี เอ็น กับ ซี สอง จี เอ็น นะครับ ก็จะครอบบนล่างของ fn ไปศึกษากันต่อได้ครับ มาดูเรื่องของ complexity ที่เราจะต้องสนใจกันครับ เพราะว่าการจะออกแบบ Algorithm ใด ๆ ครับ เรามักจะออกแบบให้ time complexity น้อย ๆ ครับ กราฟนี้ครับ เป็นกราฟเปรียบเทียบระหว่าง เอ่อ operations ครับกับ element element ก็คือ n ครับ operation ก็คือ complexity ที่เกิดขึ้นครับจำนวน operation ครับลองดูด้านขวามือนะครับ big O หนึ่ง เราเรียกว่า constant นะครับ สีเขียวนี่คือเรียกว่าดีครับ สีส้ม สีชมพูเนี่ยครับ จะไม่ดี Big O log n เป็น logarithm นะครับ Big O n เป็น linear ใช่ไหมครับ เริ่มเส้นเริ่มขึ้นมาละ แล้วก็ Big O n log n เป็น linear arithmetic นะครับ Big O n กำลังสองแล้วก็ Big O n กำลังสามเป็น polynomial นะครับ เห็นไหมครับ กราฟเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ Big O สอง ยกกำลัง n แล้วก็ Big O สาม ยกกำลัง n ไปเรื่อยๆนะครับ เราเรียกว่า exponential ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงที่สุดเลยครับ จริงๆ ควรจะหลีกเลี่ยงตั้งแต่ Big O n กำลังสองแล้วนะครับ ยิ่งมากก็ยิ่งไม่ดีครับ มีวิธีมีกฎครับในการประเมิน Big O ครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอยู่ สี่ ข้อนะครับ เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันเลยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ข้อแรกนะครับว่า algorithm นะครับ perform จำนวน step เท่าไหร่แล้วก็เขียนเท่านั้น อย่างในที่นี้เราเห็นว่าฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน biggest number คือหาจำนวนที่มากที่สุดของ array นะครับ มีการวน loop i เท่ากับจำนวนสมาชิกใน array ตัวนั้นครับ เราเรียกว่า big O n เพราะว่าจะวนทั้งหมด n รอบครับ ถัดไปข้อที่ สอง เราก็จะนับจำนวน operation ทั้งหมดครับ เมื่อกี้เราไม่ได้นับตัวนี้ด้วย biggest เท่ากับ array แล้วก็ return biggest เราก็จะนับไปด้วย ดังนั้นเราจะเขียนนะว่า o หนึ่งบวก n บวกหนึ่งก็คือ big O n บวกสองครับ กฎข้อที่ สาม คือเราจะ simplify มันครับ simplify คือทำให้มันเป็นรูปที่ดูง่ายขึ้น โดยกฎของมันก็คือเราจะเลือกที่จะไม่สนใจตัวที่ operation ที่มันน้อยกว่าครับ อย่างในที่นี้ครับ operation ของ n จะมากกว่า constant นะครับ เราก็เลยตัดบวกสองออก เราก็จะประเมินตรงนี้ได้ว่ามันคือ big O n ครับ สุดท้ายแล้ว operation ที่มันมีการทำงานซ้อนทับกันครับ อย่างในที่นี้คือการหาตัวที่ซ้ำกันใน array ครับ มันจะมีการวน loop ซ้อน loop ครับ ดังนั้นมันจะเป็นการวน loop n ครั้ง และในแต่ละครั้งของ n ครับ ก็วนอีก n ครั้ง ดังนั้น big O จะกลายเป็น n คูณ n ก็คือ big O n กำลังสอง ซึ่งเป็น polynomial นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างอีกแบบหนึ่งว่า Big O มันสำคัญยังไงแล้วพวก polynomial หรือ exponential เนี่ยมันมากยังไงนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ เป็นฟังก์ชัน recursive function นะครับ ที่การ return จะเป็นการเรียกตัวเองครับ ฟังก์ชันรับ integer ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เลขหนึ่งไป n เป็นหนึ่งนะครับ operation เขาตรงนี้ก็จะนับแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะ มีแค่ตัวเดียว เพราะว่าพอ n เป็นหนึ่งก็จะ return หนึ่งแล้วก็จบเลย แต่เมื่อ n เป็น สอง จะเกิดอะไรขึ้น operation count คือ สาม นั่นก็คือพอ n เป็น สอง ครับ เอฟ สอง ก็จะถูกแตกออกมาเป็น เอฟ สองลบหนึ่ง บวกด้วย เอฟ สองลบหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง กับ หนึ่ง ดังนั้น operation count จะนับได้ สาม ยังดูน้อยอยู่ครับ พอ n เป็น สาม ขึ้นมา operation count จะเป็น เจ็ด เห็นว่าพอเป็น สาม ก็จะถูกแตกเป็น สอง หนึ่ง ลงมานะครับ นับได้ เจ็ด ครั้งครับ อาจจะยังดูไม่เยอะ พอเลข สี่ เริ่มเริ่มเห็นชัดแล้ว แล้วก็เริ่มเห็นการเติบโตของมันแล้วว่าตัว เอฟ สาม ก็จะถูกแตกออกมาเป็น สอง ข้างนะครับ ดังนั้น operation count จะเป็น สิบห้า แล้วถ้าเกิดเราใส่ n เป็น ห้า จะเป็นยังไงครับ ไปอีกครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด operation count แล้วมันคือ big O อะไรครับ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเรานับนะครับ จะเป็น สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งครับ ก็คือเห็นไหมฮะ สอง ยกกำลัง n ตรงนี้ก็คือ สอง สี่ลบ สี่ลบหนึ่งเป็น สาม สอง ยกกำลัง สาม ก็คือ แปด ลบหนึ่งเป็น เจ็ด นี้เหมือนกันครับ สอง ยกกำลัง ห้า คือ สามสิบสอง ลบหนึ่ง ก็ได้ สามสิบเอ็ด แต่เราจะไม่สนใจตัว constant หรือตัวที่เทอมที่มันน้อยกว่าครับ ดังนั้นเราก็เลยเขียนว่า big O สอง ยกกำลัง n ครับ นี่เป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งครับ ด้านซ้ายจะเป็น algorithm complexity นะครับ ความซับซ้อนของ algorithm แล้วก็ big O ในรูปย่อครับ big O ห้า ครับ มันจะเป็น constant เราก็เลยเขียน big O หนึ่ง big O n อ่า big O สาม n ก็คือ big O n big O สอง n บวกหนึ่ง เราก็จะตัดเทอมที่น้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจเลข สอง ตรงนี้ด้วย ก็คือ big O n big O สี่ คูณ n ยกกำลังสองบวก สอง n บวก เจ็ด แน่นอนครับ เราจะไม่สนเทอมที่น้อยกว่า ก็จะเขียนว่า big O n ยกกำลังสอง ซึ่งเป็นตัว polynomial แล้วก็มาดู big O สาม ยกกำลัง n บวก สอง ยกกำลัง n แล้วบวก n แน่นอนเราตัด สอง ยกกำลัง n บวก n ออกก็เหลือ big O สาม ยกกำลัง n อันนี้เช่นกันครับ สุดท้ายแล้วก็จะเหลือ big O สอง ยกกำลัง n ซึ่งเป็น exponential นะครับ จริงๆแล้วเรื่อง big O นั้นก็คือเป็นการคำนวณ time complexity หรือความซับซ้อนของ algorithm ก่อนจะเริ่มลงมือทำหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็น algorithm มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเรามาประเมินภายหลังว่าทำไมมันถึงช้าทำไมมันใช้เวลานานไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับ คือการออกแบบ algorithm ใด ๆ นะครับ เราจะประเมินประสิทธิภาพ แล้วก็ดูว่ามันใช้เวลาอันสั้นหรือประหยัดทรัพยากรหรือให้เหมาะสมกับทรัพยากรที่เรามี ลองดูตัวอย่างตามรูปด้านล่างครับ เราต้องการส่งของจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง โดยมีโดยมีการเดินทางอยู่ สาม รูปแบบครับ ก็คือเครื่องบินเร็วสุด แพงสุด รถบรรทุกปานกลาง ความเร็วปานกลาง ราคาก็ปานกลาง ส่วนเรือนั้นช้าสุดแต่ราคาถูกสุดนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานแล้วครับว่าเขามีทรัพยากรทางด้านไหนมาก สมมุติว่าต้องการเร็วเลย แพงเท่าไหร่ไม่ว่ากันครับ ก็จะเลือกเครื่องบิน แต่ถ้าเกิดบอกว่าตัวเองมีเวลาครับ ไม่ได้รีบ ของชิ้นนี้ไม่ได้รีบ ก็อาจจะเลือกช่องทางที่เป็นเรือซึ่งมันช้านะครับ แต่ราคามันถูกนะครับ แล้วก็หรือเลือกรถบรรทุกที่ราคาปานกลาง ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาแล้วครับ ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่เรามีด้วยว่าเรามีอะไรมาก เรามีอะไรน้อยครับ ก็เลือกให้ถูกต้องครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องของ Big O Notation อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Only You Channel ด้วยนะครับ ครั้งถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ติดตามชมกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ